สวัสดีครับ วันนี้นอมอไลนะครับ ก็จะมารีวิวเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ เป็นรุ่นอายุยืนนะครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ก็จะมารีวิวว่าเหรียญรุ่นนี้มีตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ เป็นพระใหม่นะครับ ก็สามารถสะสมตามแบบได้เลยนะครับ ครับก่อนเลยนะครับ ก็มาเริ่มที่ในตัวตลับนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับ ว่า ด้านหน้าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเขียนนะครับ รุ่นอายุยืนนะครับ หลวงพ่อรวย วัดตะโกนะครับ แล้วก็ วันที่จัดสร้างนะครับ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อันนี้อาจจะเลือนลางไปบ้างนะครับเนาะ ด้านบนจะเขียนเป็นหลวงพ่อท่านนะครับ หลังหลังตลับนะครับ นี่ฮะ ยุคนั้นนะครับที่ผมบอกก็จะมีบริษัทหนึ่งนะครับที่จัดสร้างก็คือ เอส วี พี นะครับ เอส วี พี ที่อยู่ตรงบริเวณนี้นะฮะจะไม่ค่อยชัดเนาะประมาณนี้อ่า เอส วี พี นะครับแล้วก็เบอร์โทรนะครับ ตลับ เก้าสองสี่ศูนย์ นะครับจะมีรหัสนะครับ ถ้าดูตลับ อ่าแรกๆก็น่าจะสังเกตนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวเหรียญนะครับว่าจุดตำหนิตรงไหนบ้างนะครับ กำมะหยี่นะครับอันนี้เป็นเนื้อเอ่อทองแดงมันปูนะครับ <coughs> เนื้อทองแดงมันปูนะครับก็จะเป็นกล่องตลับสีฟ้าฟ้านะครับ ฟ้าฟ้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ ในตัวเหรียญเลยนะครับว่าลักษณะเป็นแบบไหนนะครับ อ่าเรามาสังเกตที่หน้าท่านนะครับ หน้าท่านก็จะเป็นแบบนี้เอียงคอเล็กน้อยนะครับ เอียงคอเล็กน้อย เห็นไหมครับ แล้วก็จะมี โค้ดนะครับ ต่อโค้ดคำว่ารวยนะครับตรงบริเวณด้านซ้ายนะครับขององค์ท่านนะครับ ตรงนี้ นะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเสมานะครับคล้ายๆเหรียญเสมาแปดรอบหลวงปู่ทิมนะครับ อ่าคล้ายๆหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ <coughs> มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับยันเอ่อยันหลวงพ่อหลวงพ่อรวยนะครับ อ่า แล้วก็มีด้านเอ่อด้านหลังจะ ตัวนี้เป็นตัวหลุมนะครับไม่ใช่ตัวนูนนะครับเป็นหลุมๆนะฮะ มีอายุยืนนะครับต่อโค้ดตัวเลขนะครับ อ่าแล้วก็วัดตะโกอยุธยาพศนะครับ อ่าตัวนี้จะไม่เจาะหูเหรียญ ไม่เจาะหูเหรียญนะครับ อ่ะเดี๋ยวมันเริ่มที่เอ่อตำหนิเหรียญว่า มีอะไรกันบ้างนะครับเผื่อที่จะเป็นการศึกษาเบื้องต้นให้กับ นักสะสมพระใหม่นะครับ ที่ไม่รู้ว่าเช่ามาแท้หรือเปล่านะครับ อันนี้แท้แน่นอนนะครับ เพราะผมเช่ามาจากวัดนะครับ เช่าจากศูนย์พระที่ได้รับมาตรฐานนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้กล้องเลยนะครับ โอเค ใช้กล้องส่องพระแล้วนะครับ ก็มาดูตำหนินะครับว่ามีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับ อ่า หน้าตาของหลวงพ่อหลวงพ่อรวยนะครับ จะต้องประมาณนี้นะครับ ทุกอย่างคมชัดนะครับ คมชัดนะครับ หน้าผากสามเส้นนะครับ อ่า หน้าผากสามเส้นนะครับ ที่ผมสังเกตได้นะครับ มีจุดไข่ปลาเล็กๆ บริเวณด้านบนนี่นะครับ จุดไข่ปลานะครับ บริเวณนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับ เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์แน่นอนนะครับ ถ้าของผมนี่สองเหรียญเหมือนกันนะครับ สองเหรียญเหมือนกันนะครับ ผิวมันปูจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ต่อโค้ดนะครับ มาดูโค้ดนะครับ คำว่ารวยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ คอวอแหวนนะครับ แล้วก็มีติดวอแหวนแล้วก็ขึ้นเป็นยันนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นยันเลยนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ดวงตาของท่านจะกลมนะครับ นะดูดวงตาท่านจะกลมทั้งสองข้าง กลมนะครับ แบบนี้ แบบนี้ หูเหรียญนะครับ เห็นไหมหูเหรียญจะตัน ตันนะครับ ตัน อ่ะ มาดูหลังเหรียญนะครับ เอาเป็นคร่าวๆไปเนาะว่าตำหนิเป็นยังไง เพราะว่าเป็นพระใหม่น่าจะดูง่ายนะครับ มีตำหนิจุดหนึ่งที่ที่ผมสังเกตได้คือแบบนี้ เป็นเนื้อปิ้นนะครับ เนื้อปิ้นขอบขอบด้านซ้ายนะครับ แบบนี้นะครับ สองเหรียญจะเหมือนกัน นี่นะครับ ดูที่ขอบก็น่าจะโอเคครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมมีตะเข็บ มีรอยแตกนะครับ รอยปิ้น รอยแตกนะครับ แบบนี้ <coughs> แล้วก็ตรงหู บริเวณหู หูเหรียญนะครับ ก็จะมีรอยปิ้นเห็นไหมครับ แล้วก็มีตรงปลายๆตรงนี้ครับ ปลายๆก็เป็นปิ้นแบบนี้ มี มีรูปิ้นนะครับ อ่า เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์เห็นไหมนี่นะครับ จะมีรอยปิ้นทั้ง อ่า ทั้งเหรียญเลยนะฮะ เห็นไหม มีรอยปิ้นทั้งเหรียญนะครับ รอยปิ้น แล้วก็จะมีจุดจุดหนึ่งที่อาจจะผมไม่แน่ใจว่าเจตนาทำ เจตนาทำหรือเปล่าแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ จะเหมือนตัวสามเหลี่ยม แบบนี้นะครับ ด้านหลังมีตัวเลขนะครับ เห็นไหม ตัวเลขจะคมๆนะครับ ตอกเข้าไปเลยนะครับ อ่า ตอกเข้าไปเลย อ่า มาดูขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ลักษณะตัด ตัดครั้งเดียวนะครับ ตัดน่าจะครั้งเดียวเลยนะฮะเนี่ย ตัดครั้งเดียวนะครับ มีร่องมีอะไรตัดนะครับ ไม่ไม่ได้ทื่อๆนะ มีร่องมีอะไรนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับอ่ามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ตัดครั้งเดียวนะครับตัดครั้งเดียว บริเวณรอยอ่าเสมาจะมีเป็นร่องๆนะครับแบบร่องลึกๆอย่างนี้นะครับ ไหมครับ อ่าตัดครั้งเดียวขาดนะครับตัดครั้งเดียวขาดแต่ลักษณะน่าจะจำที่หน้าเหรียญนะครับขอบเหรียญบางทีอาจจะ อาจจะ อาจจะเลื่อนได้อะไรได้นะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกมีด้านหลังนะครับแล้วก็จุดไข่ปลา เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์นะฮะอย่างนี้ต้องคมชัดเห็นไหม ไข่ปลาบนหัวนี่นะครับ ไข่ปลาบนหัว จุดหนึ่งนะครับมีบางๆอีกจุดหนึ่งบริเวณซ้ายเนี่ยซ้ายมือผมนะครับ บริเวณข้างหูขวาของท่านแบบนี้นะครับตรงตรงนี้เลยเห็นไหมจุดเล็กๆนะครับ ก็สังเกตง่ายๆครับสังเกตง่ายๆนะครับ ของปลอมคิดว่าน่าจะติดยากติดค่อนข้างยาก มือท่านคมชัด มือท่านเห็นไหมครับคมชัดมากๆนะครับ ผิวพระเนี่ยจะเป็นผิวมันปูจะไม่ได้มีเสี้ยนวิ่งนะครับ ขัดเงาด้วยนะครับ เหรียญนี้จะขัดเงานะครับจะไม่มีเสี้ยนนะครับ อ่าแต่จำหน้าตาให้ท่านให้ได้ก็อาจจะ อาจจะพิจารณาได้ว่าของแท้นะครับ เหรียญค่อนข้างที่จะหนา หนาใหญ่นะครับหนาใหญ่นะครับ อ่าผมขออนุญาตถอด เอากล้องออกก่อนนะครับ อ่ะเอากล้องออกมาแล้วนะครับก็เนี่ย เหรียญท่านจะหนาใหญ่มากๆเพราะเหมือนเหมือนเสมาอ่าหลวงปู่ทิมนะฮะ อ่าอันนี้ผมติดทองนะครับติดทองไว้นะครับก็ไม่ใช่ไม่ใช่ออกมาจากวัดนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่าเราไม่ได้ติดไว้นะครับนี่ ผิวจะออกมันๆนะครับเขาเรียกผิวทองแดงมันปูนะครับ ขัดเงาด้วยนะครับแต่ผมว่าสวย ทำอ่าเหมือนเหมือนคล้ายๆเหรียญเก่านะครับคล้ายๆเหรียญเก่า องค์ที่ใช้นะครับก็เอามาใช้ อ่าเลี่ยมไว้นะครับ สภาพ ใหม่ๆเลยนะครับนี่สภาพใหม่ๆเลย อ่าทันท่านนะครับเหรียญที่ทันท่านสามารถที่จะเก็บบูชาได้นะครับ ต้องทันท่านเท่านั้นนะครับ รุ่นหลังๆก็อยู่ที่เจตนานะครับว่าทำเพื่ออะไรนะครับก็ก็สะสม จริงๆสะสมทันหลวงพ่อรวยก็จะดีราคาไม่ได้สูงมากนะครับก็อยากให้ท่านผู้ชม เอ่อลองดูนะครับเช่าของท่านกับ ผมว่าราคาไม่ได้แพงครับหลักร้อยหลักพัน แล้วแต่บางรุ่นครับ บางรุ่นก็จะแพง รุ่นแรกๆเลยก็จะแพงมากๆ ก็ ยังไงก็สะสมให้เป็นของแท้นะครับเนาะก็ดูเป็นคลิปนี้ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่มาแบ่งปันกันนะครับ ก็ ยังไง Normal Life นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆนะครับ มาอ่ามาให้ชมเรื่อยๆนะครับ ฝากติดตามกด subscribe กันเยอะๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับผม